เอาเริ่ม แอัคชั่น
พูดว่าไง
เออ ไปก่อน
มากนี่ครับ โอ้ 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 คิโมจิ
เป็นไงบ้างครับ
นี่บ่ ตรงนี้เลย ไปเลย ไปบ่ได้แล้ว ไปแล้ว ถิ่มรถ ถิ่มรถ
สวัสดีครับ สัมภาษณ์หนะครับ คุณเป็นไงบ้างครับผมวันนี้
ตอนนี้กำลังพยายามอยู่ครับ
นี่คืออุบัติเหตุนะครับผม เห็นตีนดำๆ นี่ไหมครับ คือมันเหยียบไฟเมื่อกี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผู้นักแสดงนำครับ นักแสดงนำทำไมดำมึงเลยครับ
หมายถึงตีนเหรอครับ หมายถึงหน้า
ตัวผมจะดำ ขาวนะครับ
ไหนลองยิ้มฟันดูสิครับ
ยิงแค่เหรอครับ
ครับผม ยิ้มฟันครับ ยิ้มฟัน
มันไม่เข้าอะครับ ตากล้องเอ๋ย
เอา กูส่งผิดว่ะ
ถึงตัวผมจะดำ แต่อย่างอื่นผมก็ดำด้วยนะ
ครับเนี่ย
จอย ว่ามาจอย กูบ่เห็นดิ ได้ หนึ่ง สอง สาม
ทั้งข้าง
ฮ้องไหมจอย ฮ้องไหม จักสิเว้าหยัง เอาไหม เอ๊ะ
ชอบนิดนึง
ไป ไป วางไว้
เครียด เครียดสุดๆ เครียดมากๆ เฮ้ย
ก็เครียดอยู่ใส่